สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่แปดเดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่มีวัดนะคะพี่น้องคะสืบเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเนี่ยนะคะพี่น้องคะปู่เราลงไปคลิปหนึ่งเนาะบัดนี้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะเพิ่นก็เลยถามว่าเพิ่นอ่าเพิ่นก็เลยถามว่าให้ถามอ่ารหัส เอ ที เอ็ม ของปู่ให้แน่นะคะพี่น้องคะเนื่องจากว่าเพิ่นก็เคยฝันแบบนี้มันออกรหัส เอ ที เอ็ม ว่าสั่นพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามแนวทางของปู่มีวัดนะคะมื้อนี้ปู่เราก็ให้ข้อมูลทุกอย่างนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของปู่มีวัดนะคะจะได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะ
อ่าเจริญธรรมแล้วก็เจริญพรเจริญโชคอ่าเจริญบารมี
ค่ะ ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ
ก่อนก่อนที่เล่าเรื่อง อันนี้ อ่าที่เอ็นมินถามมาว่าอยากกู้รหัส เอ ที เอ็ม ที่ปู่ไปกด ก็ก่อนอื่นก็ ก่อนเข้าห้องเรียนก็สวดมนต์กับปู่ก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
อ่า จะได้ใส่เวลาพอดี
ค่ะ
เอออ่ะพร้อมกันนะหายใจเข้าลึกๆพุทหายใจออกโทยาวๆอ่ะ ทำจิตใจให้สบาย
ค่ะ
ว่า อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมสามจบพร้อมกัน
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุ
ค่ะ อัน
อ่ะนี่ก็รู้สึกว่าปู่มีวัดนี่สิลงหลายคลิปเลยได้เนี่ย
ค่ะ อันบ่แม่นหยังนี่ค่ะปู่ ปู่ลงไปเมื่อวานนี่
ปู่คำนวณเบิ่งว่าเลขก็บ่หลายได้เนาะหลายคลิปก็ได้
ค่ะ
ปู่ก็จะได้รวบรวมมาทั้งเบิดมารวมตรงนี้เลย
เออค่ะค่ะปู่ได้ค่ะ
ก่อนก่อนอื่นก็สิ มาเล่าเรื่องที่ปู่ได้ฝันว่าไปกด เงินอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วเงินไหลบ่หยุด จนปู่ตกใจนะย่านเครื่องเขาพังนะ
ค่ะ
ปู่ก็สิให้ไปทางรหัสแล้วก็เบอร์โทร ท้ายสมุดให้เบิดเบิดข้อมูลไปเลยยัน เอฟ ซี เพิ่นสิถามหาบ่
ค่ะ
เออว่าอยากรู้ข้อมูลให้เบิดนำ
ค่ะ
อ่าปู่ก็ สิบอกว่า อ่าคลิปแรก มีหกห้า แล้วก็ คลิปสอง อย่างเนาะสองแปดศูนย์กับหกห้า
ค่ะ
อ่ะเริ่มต้นเลยสองแปดศูนย์กับหกห้ายันยันว่าเลขนี้เข้าแล้ว ปู่สิได้มีโชคบ่วะ
ค่ะ
อ่าคลิปที่สามได้สามแปดเก้าของอาจารย์ที่เพิ่นมามาเบิ่งที่ทักคำนำนะ
ค่ะ
อ่าแค่นี้เลย
ค่ะค่ะ
เนาะ เออวันนี้ คลิปของมือนี้ก็ที่ได้บอก อ่ารหัส เอ ที เอ็ม ของปูก็คือท้ายบัตรสามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์ค่ะ
อ่าท้ายสมุดบัญชีนั่นหนึ่งหาหนึ่งอ่าปูไอ้โยมปูเนาะ
บอกว่าบ่เจีย บอกว่าเลยตอนนี้ค่ะ
ท้ายโทรศัพท์นำเพราะว่าแต่ก่อนปูนั่นมีโทรศัพท์ที่ใส่ในในโทรศัพท์กดเอา
ค่ะ
ตอนตอนนี้ใส่ระบบปุ่มปุ่มกดเพราะว่าเครื่องนั้นมันพังก็ใส่ราคาถือในย่างปลา นะที่คุยอยู่นี่นะไอ้ท้ายเบอร์นี่แปดเจ็ดเก้า แม่นบ่ อ่าโยมก็ฮู้แล้วล่ะตัวนี้
ได้ใช่เบิ่งค่ะขน่อยเบิ่งก่อน
เออถ่ายเบอร์ปูแปดเจ็ดเก้า
ค่ะ
อ่ารหัส เอ ที เอ็ม อ่าของรหัสสามสี่ศูนย์
ค่ะ
อ่าแล้วก็สมุดบัญชีหนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะ
เอาหาหนึ่งก็พอเมื่อวานก็ลงไปคลิปแล้วเนาะ
ค่ะ
หาหนึ่งผู้ยาวหลายพอ ที่เน้นๆก็คือนี่ ที่ที่จำเป็นที่สุดในในชีวิตของหลวงปู่นะ
ค่ะ
ที่ว่าฝันเกี่ยวกับตู้ เอ ที เอ็ม แล้วไปกดคือเอาบัตรเสียบเข้าไปในในในฝันเนี่ย
ค่ะ
อ่ารหัสคือสามสี่ศูนย์
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ส่วนมากแต่ก่อนแต่ก่อนที่เป็นปีแล้วเนาะที่ใส่ตัวนี้ก็คือโทรศัพท์กดเอาก็คือแปดเจ็ดเก้า
ค่ะ
อ่าแค่นี้แหละ เอามือนี่แล้วก็ ที่ครูบาอาจารย์ท่านให้มาเอาเอาเขียนร่วมไปเลยนี่ชุดชุดเต็มที่ปูให้มาบักหลายคลิปหนึ่งในคลิปไปแล้วเนี่ย แต่แต่เลขก็ซ้ำนี้วะ
หกคู่ค่ะปู่ค่ะ
แนวทางของครูกับซ้ำนี่นะโยมพิจารณาเลือกเอาอ่าท่านใดญาติโยม เอฟ ซี ที่มีทุนน้อยก็เลือกเอาแต่บัตร เอ ที เอ็ม ปูเด้อไปกดเอาเงินเด้อโยมเอ้ย
<laughs>
เอาแต่รหัสก็ได้เด้อไปกดเอาเงินไหลบ่หยุดบ่หย่อนเอ้ยโยมเอ้ยเอาฉะนั้นก็ซ้ำนี่เด้อเนาะแผ่เมตตากับปู่เนี่ย
จ้า ค่ะ
มื้อนี้เอาเอาแผ่เมตตาเต็มแม้มันจังได๋บุญกุศลไปนำแผ่เมตตาให้ตนเองก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าพร้อมกันไอ้ว่าตามหรือว่าพร้อมกัน
อันว่าตามนะคะผู้ค่ะ
อ่าอะหังสุขิโตโหมิ
อาหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
นิทุกโขโหมิ
นิทุกโขโหมิ
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
อเวโรโหมิ
อเวโรโหมิ
ปราศจากเวร
ปราศจากเวร
อัพยาปัชโชโหมิ
อัปยาปัชโชโหมิ
ปราศจากอุปสรรคอันตราย
ปราศจากอุปสรรคอันตราย
อนีโคโหมิ
อานีโคโหมิ
ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตตานังปริหารามิ
สุขีอัตตานังปริหารามิ
จงมีความสุขกาย
จงมีความสุขกาย
สุขใจ
สุขใจ
รอดพ้น
รอดพ้น
จากทุกภัย
จากทุกภัย
ทั้งสิ้นเถิด
ทั้งสิ้นเทอญ
สัพเพสตตา
สัพเพสัตตา
สทาโหตุ
สทาโหนตุ
อเวรา
อเวรา
สุขชีวิโน
สุขชีวิโน
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
ต่อกันและกันเลย
ต่อกันและกันเลย
กาตังปุญญัง
กตังปุญญัง
พลังไมหัง
พลังไมหัง
สัพเพภาค
สัพีเพภาคี
ภวันตุเต
พระวันตุเต
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงได้อนุโมทนาบุญ
จงได้อนุโมทนาบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
ทุกท่านทุกรูป
ทุกท่านทุกรูป
ทุกนาม
ทุกนาม
ทุกตัวทุกตนเท
ทุกตัวทุกตนเทอญ
ิน อ้าวสาธุเด้อโยมเอ้ยุ
สาธ
เออจึงได้ก็อดทนแน่ปู่บ่มีวัดก็ได้ให้ซ้ำนี่แล้วล่ะเบิดไสเบิดทุ่งแล้วล่ะ
สาธุสาธุ
ก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลาย
ค่ะ
ได้มีโซ่ปลดหนี้ปลดสินได้ทำบุญสร้างบุญบารมียิ่งๆขึ้นไปฮะฉะนั้นก็อวยพรให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญสมปรารถนาสิ่งที่ปู่อวยพรไปก็จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ
การสำเร็จ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่มีวัดนะคะ พี่น้องคะบัดนี้ปูเปลี่ยนเป็นปู่มีวัดแล้วเด้อพี่น้องแอดเขียนผิดนะคะ พี่น้องคะแนวทางของปู่มีวัดนะคะอ่า ก็มีหกห้านะคะหกห้าสองแปดศูนย์สามแปดเก้าสามสี่ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งแปดเจ็ดเก้านะคะพี่น้องคะหกห้าสองแปดศูนย์สามแปดเก้าสามสี่ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งกับแปดเจ็ดเก้านะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากปู่มีวัดนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางอ่า สรุปของปู่มีวัดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสกุลสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่มีวัดค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่มีวัดค่ะทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะให้กสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแวดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ